วันนี้เราจะพามาลองแคมตัวใหม่นะผมที่เราได้ทำการใส่ไปเมื่อวานนะ ตอนนี้รถเรามีปัญหาแล้วทุกคนควันมันแตกนะไม่รู้ว่าลูกหลวมอ่ะหลวมแท้100%มาดูซีลกั้นวาล์วดูว่ามันจะขาดหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปลองกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็คือพบว่าผมอีกแล้วนะผมฟลุ๊ค ซิ่งนะครับผมแล้วมึงจะเห่าทำไมวะเฮ้ย ฮะ ไป วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ พาจระบีโซ่นะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาลองแคมตัวใหม่อุ้ยมึงไปไกลตีนกูที่สัตว์ อย่าให้กูเห็นหน้ามึงนะกูเตือนครั้งเดียวนะ อย่าให้ยกนะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาลองแคมตัวใหม่นะผมที่เราได้ทำการใส่ไปเมื่อวานนะ ก็คือตอนนี้รถเรามีปัญหาแล้วทุกคนคือควันมันแตกนะไม่รู้ว่าลูกหลวมอ่ะหลวมแท้100%แต่ว่าต้องถอดมาดูซีลกั้นวาล์วดูว่ามันจะขาดหรือเปล่า เพราะว่าเรากลัวมันขาดนะที่เราเบิ้ลดู โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปลองกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลย let's go let's go let's go อย่างเบิร์ดว่างๆอ่ะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะพามาลองนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ test 1,000 เมตรดู ก็ชิวหน้ามันไม่มีนะทุกคนนะก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามัน มีลมเข้าใช่ โอเค นี่เราก็มาทีมสี่สองคนนะทุกคนนะ ก็คือแบบวันนี้แบบ เสี้ยนมากเลยแต่ฝนจะตกไหมเนี่ย คือเราได้ทำการใส่แคมแล้วก็ไป test ที่ผามอแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าควันมันแตกก่อนตอนลงนะทุกคนนะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ว่าจะถอดซีลกันวาล์วมาเช็คดูแล้วลองเปลี่ยนดูว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวไป test กันก่อน ใช่ฮะดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูกันที่ test เลยทุกคนไปโอเคตอนนี้เราได้ทำการมาอยู่ที่ก็ถึงที่ test racing แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะพอใส่แคมตัวนี้อาการมันจะเป็นยังไงมันจะตัดไวหรือเปล่า ใช่ เพราะว่าน่าจะตัดได้น่าจะตัดไวนะทุกคนนะเกียร์สี่ เพราะว่าเราใส่มันที่มันยกสูงกำลัง ที่แคมมันยกสูงนะทุกคนนะไม่งั้นไม่ได้กดหลังวาล์ว แล้วกดหลังวาล์วดู อาการตอนนี้น่า
โอเคครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมก็มี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ @mm88go นะครับผมเว็บนี้นะผมการเงินมั่นคงปลอดภัยนะทุกคนเว็บนี้เปิดมาเป็นเวลา 10 ปีนะทุกคนสมัครขั้นต่ำแค่ 50 บาทเท่านั้น สมัคร 300 บาทรับฟรี 50 บาท สมัคร 500 บาทรับฟรี 100 บาทไปเลย แล้วก็ยังไม่หมดเงินที่ใช้สมัครเป็นเงินในการเล่นทั้งหมดนะทุกคนนะก็อย่าลืม add เข้าไปเลยที่ @mm88go นะทุกคนนะ ไป
จะได้แกะดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงทุกคน น่าจะเป็นซีกับซีกั้นวาล์วแหละเพราะว่าลูกเราไม่ได้ถอดออก ถ้าถอดออกจะพอรู้อยู่ว่ามันหลวม แต่ว่าลูกนี้มันเป็นลูกลาซาด้าทุกคนแต่เชือกเป็นเชือกเก่าของทีมที่เราเก็บมาใส่ แต่ว่าเก็บใส่ก็แรงนะทุกคนนะจะว่าไปก็ แคมตัวเก่าที่ผมใส่ถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นแคมที่ใส่กับแคมท่อโดยเฉพาะ แคมท่อถึง53อ่ะมันอาจจะยกไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ลองออกตัวให้ดูหน่อยท่าน เยส ไปดูของเรา ไปแล้วจ้า ไม่ตัดวะ อะไรวะ ตอนที่แล้วก็ตัดนะทุกคนแต่ว่าครั้งนี้ไม่ตัดไปดูนะ เดี๋ยวเราถามซิ่งดูว่ามันจะไปไหน เดี๋ยวไปรออีกสักนิดตรงทางนะทุกคนนะแต่ว่ามัน ตัดไวเกินว่ะตัด น่าจะได้ไม่เท่าไหร่หรอกเมื่อกี้นี้ น่าจะได้สัก130อะเมื่อกี้นะ จัดอีกสักรอบ เอาไหมน้อง ไอ้เหี้ย ไปไปแรงกันเฉยเลยอะคนเรา เฮ้ย เฮ้ยขึ้นไวแล้ววะ ขึ้นไวแล้ววะ แต่เมื่อกี้นี้น่าจะสูสีอยู่ เอาออกว่ะ กูว่ายุคก็คือดูดดากได้
เนี่ยไปตามมอแล้ว
อ๋อ ไม่แรงว่ะ เดี๋ยวเอากล้องรีดออกให้มันก่อน
ไม่มันญี่ปุ่นมันเต็มไงเต็มเรือเลยกูก็ใส่
ใช่อุ้ย โอ้เกิน
ขาดเลยเนี่ย
เอาไว้ได้บอกก่อนท่าน
มันได้บอก
เดี๋ยวเอาไปใส่ให้เดี๋ยวกูใส่ให้
ถ้าสั่งใหม่ตรงไหน
หักเลยมันของเด็กน้อยรถล้มเลยนะทุกคน
แต่พามอย
มันเป็นอย่างนี้ <laughs> ไล่เบาไปหนึ่งจมสเต็ป โอเคเดี๋ยวเราเทสตอนกลับดูว่ามันจะเป็นไงทุกคน แรงเบา ท้ายแรงเบา เดี๋ยวเทสตอนกลับดู ดินซิ่งไหลปลายมาหาเราเฉยเลย เอาอะ โคตรแรงก็โคตรสูสีกับรถจริงๆอ่ะ คิดดูดิ ก็คือตอนนั้นที่เราใส่กันนะทุกคนใส่ไปแค่ตัวเก่าที่เราใส่ก็คือมันแบบ พยายามสังเกตคือมันต่างมากเลยนะทุกคนมันต่างแบบว่าทางแบบเหนือชั้นอะทางแบบเหนือเลยอะ แบบคือแบบโอ้แบบรถเราคือกากเลยตอนนั้นอะ แต่วันนี้ทำไมไม่ตัดวะ ปกติตัดไวมากเลยทุกคนนะลุกขึ้นออกมาจากผาหมอคือตาตาตาเลย นี่คือแบบตอนนี้ไม่ตัดเลย โอ้แต่ว่าถือว่าสุดยอดใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ เป็นไงเป็นไง เออไอ้เหี้ยกับเจ้าผาหมอมันคือไม่แรงวะ ตายไหม มันก็ตายแล้ววะ มันก็ปรับเดี๋ยวนี้ว่ามันจะไม่สายวะ โอ้ว้าว สุดยอดอยู่ โอ้แต่ว่าทีมซิ่งแรงจัด มันอาจจะไล่เบาหรือเปล่า เดี๋ยวให้ทีมซิ่งดูตอนออกตัวหน่อยว่าควันมันแตกหรือเปล่า เดี๋ยวดูตอนออกตัวหน่อยควันมันแตกไหม ออกตัวแบบเต็มๆเลย ใช่ เอาวะ ถามมาดูมันคือห้อยๆวะทำไมมันห้อยๆมันอาจจะเป็นเพราะสเตอร์หรือเปล่าสเตอร์มัน10 15ด้วยไงถ้าใส่14มันอาจจะเปิดแรงกว่านี้ ฟังเสียงดิ กูว่าถ้าเป็นสเตอร์14มันอาจจะเปิดแรงกว่านี้หน่อย ใช่แสดงว่าไม่ต้องห่วงเรื่องลูกหลวมแล้วเดี๋ยวหาซีลก้านวาล์วมาเปลี่ยนใหม่ ซีลก้านวาล์วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนดูแต่ว่าซีลก้านวาล์วกูไม่น่าจะไม่เป็นไรแต่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูเพราะเกจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่เพราะเราใช้เป็นปตทอยู่ถ้าใช้มันคัสตอน แต่ถ้าเป็นคัสตอนก็คือน่าจะได้อยู่ก็ ใช่ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน ไปกันเลย